สวัสดีค่ะเด็กๆป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
นักเรียนคะ วันนี้เราจะเรียนกันอยู่ที่หัวข้อวัตถุรอบตัวเราค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ จะมีส่วนสำคัญสองส่วนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หัวข้อสำคัญนะคะ หัวข้อที่หนึ่งคือ วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนหรือเย็นนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ก่อนอื่นเลย คุณครูมีสักอย่างนะคะ ให้เรามาช่วยกันระดมความคิดค่ะ ซึ่งเราจะร่วมกันระดมความคิดคนละสองนาทีค่ะ แล้วเราจะมาตอบคำถามพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันเลย สถานการณ์มีอยู่ว่าเด็กๆชอบรับประทานช็อกโกแลต เพราะช็อกโกแลตมีรสชาติหวานอร่อย แต่ช็อกโกแลตจะหลอมเหลวได้ง่าย นักเรียนคะ จากสถานการณ์ตรงนี้แล้ว นักเรียนคิดว่าช็อกโกแลตทำไม หรือว่าสาเหตุของ ที่ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ หลอมเหลวได้ง่าย เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ อ่ะ คุณครูให้เวลาสองนาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตอบพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สาเหตุที่ทำให้ช็อกโกแลตหลอมเหลวได้ง่ายขนาดนี้ก็คือ เกิดจากความร้อนจากอากาศนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ คุณครูมีอีกหนึ่งสถานการณ์ค่ะ สถานการณ์ที่สองมีอยู่ว่า ถ้าวัสดุได้รับความร้อน หรือทำให้เย็นลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คุณครูให้เวลาระดมความคิดอีกสองนาทีค่ะ เริ่มคิดได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตอบพร้อมกันเลย โอ้โห นักเรียนชั้นป สาม นี้เยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ ตอบถูกทุกคนเลยทุกคนเลย นักเรียนคะ สาเหตุที่ อ่าไม่ใช่สาเหตุก็คือว่าเมื่อวัสดุได้รับความร้อนนะคะ ก็จะทำให้วัสดุเนี่ยมีความร้อนขึ้น แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสถานะหรือสีได้ค่ะ นักเรียนคะ ส่วนภาพตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนดูตรง ตรงจุดสีแดงๆอ่ะตรงนี้นะคะ ที่เคลื่อนไหวยีๆแบบนี้นะคะ นักเรียนคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สถานะหรือสีค่ะ นักเรียนคะ สถานะของสารมีทั้งหมดสามสถานะอ่ะดูด้านล่างก่อนนะ จะมีของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ซึ่งสามสถานะตรงนี้จะมีลักษณะที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากน้ำแข็งค่ะ นักเรียนคะ เมื่อคุณครูมีน้ำแข็งหนึ่งแก้ว คุณครูเพิ่มอุณหภูมิ การเพิ่มอุณหภูมิเปรียบเสมือนการเพิ่มความร้อนเข้าไปค่ะ พอคุณครูเพิ่มความร้อนเข้าไปในน้ำแข็ง จะทำให้น้ำแข็งกลายเป็นน้ำ ซึ่งสถานะของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ จากของแข็งกลายไปเป็นของเหลว อ่ะนักเรียนคะ แล้วน้ำยังสามารถเปลี่ยนได้อีกเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปอีกนะคะ หรือว่าเพิ่มความร้อนเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้น้ำของเราที่เป็นของเหลวเนี่ยกลายไปเป็นไอน้ำค่ะ ซึ่งไอน้ำนะคะจะอยู่ในสถานะแก๊สค่ะ แต่เอ แล้วแก๊สสามารถเปลี่ยนรูปร่างให้กลับมาเป็นของแข็งได้ไหมคะ จากภาพเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะ นักเรียนคะ จากแก๊สเมื่อคุณครูลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิ แสดงว่าคุณครูให้ความร้อนหรือไม่ให้ความร้อนคะ อ่า ก็คือเป็นการที่ทำให้อุณหภูมิตรงนั้นนะเย็นลงนะคะ นักเรียน ก็คือจากแก๊ส เมื่อคุณครูลดอุณหภูมินะคะ จากแก๊สจะกลายมาเป็นของเหลว จากแก๊สจะกลายมาเป็น อาจจะควบแน่นกลายมาเป็นของเหลวก็คือน้ำ และเมื่อคุณลดอุณหภูมิอีก จากน้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง จากของเหลวก็จะกลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิหรือการลดอุณหภูมินั่นเองค่ะนักเรียน อ่ะ ตัวอย่างถัดไป นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ตรงนี้เป็นเทียนไขนะคะ ถ้าครูให้ที่ให้เอ่อเพิ่มอุณหภูมิ หรือว่าให้ความร้อนลงไปในเทียนไขนะคะ ก็จะทำให้เทียนไขตรงนี้ละลายแบบนี้เลย สถานะของรูปร่างของเขาก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากเป็นแท่งแบบนี้ก็จะละลายแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณครูลดอุณหภูมิ หรือปล่อยให้เขาเย็นลง เขาก็จะกลายมาแข็งตัวค่ะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้เป็นรูปร่างแบบนี้ก็ต้องทำสร้างบล็อกขึ้นมาอีกครั้งนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นได้ชัดมากๆเลย สิ่งที่หลายๆคนชอบทานนะคะ เป็นเนยก้อนค่ะนักเรียน เนยก้อนตรงนี้นะคะ สมมติว่าคุณครูไปเปิดตู้เย็นแล้วเนยมาเลย เนยบ้านครูเป็นแบบนี้เลย แล้วเมื่อคุณครูให้ความร้อนเขาไป เขาก็จะเนยตรงนี้ก็จะได้รับความร้อน ได้รับความร้อนก็คือการเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมา เพิ่มอุณหภูมิลงไป แล้วจากเนยที่เป็นก้อนแบบนี้ก็จะเกิดการละลาย หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าการหลอมเหลวนะคะ ก็เนยที่เป็นก้อนก็จะหลอมเหลวแบบนี้ หรือว่าเกิดการละลายแบบนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณครูไม่ให้และความร้อนเขาอะไม่ให้ความร้อนไม่ให้ความร้อนกับเนยแล้ว แต่ทำให้เขาเย็นลง เขาก็จะกลายมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ นักเรียนคะ ภาพนี้คุ้นเคยไหมเอ่ย น้ำสีฟ้า น้ำสีดำ น้ำสีแดง ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการทำ Slurpee ของเรานั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะ อร่อยอร่อยเลยทีเดียว อ่ะ เราได้ทำ Slurpee ในเทอมที่สองก่อนปิดภาคเรียนนะคะ นักเรียน ซึ่งจริงๆแล้ว Slurpee ที่เราทำอะค่ะนักเรียน ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างโดยการ ได้รับความเย็นเข้าไปนะคะ ก็คือ ปกติแล้วที่เราทำ Slurpee เราจะทำโดยใช้น้ำอัดลม แต่คุณครูยกตัวอย่างน้ำหวานเนาะ ก็คือน้ำหวานตรงนี้เมื่อได้รับความเย็นลงไป ก็จะกลายเป็น Slurpee แบบนี้ เป็น Slurpee ที่แสนอร่อยแบบนี้เลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อกลายเป็น Slurpee แล้ว พอเวลาผ่านไป เราปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งอะค่ะนักเรียน Slurpee ตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแบบนี้เหมือนเดิมเลยจำได้ไหมคะ อ่ะ นักเรียนคะ วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง รูปร่าง ขนาด กลิ่น และสีทำให้สมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือได้สารใหม่เกิดขึ้นด้วย นักเรียนคะ นอกจากที่วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และก็สถานะหรือว่าสีแล้วนะคะ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเกิดเป็นสารใหม่ได้ด้วยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ การทอดไข่ นักเรียนคะ ปกติแล้ว เราทอดไข่ต้องใช้ความร้อนไหมคะ อ่า ต้องใช้ความร้อนนะคะ จากไข่ดิบแบบนี้ตอกลงไปในตอกลงไปในจานนะคะ พอคุณครูให้ความร้อน ไข่จากไข่ดิบก็จะกลายเป็นไข่สุกหรือไข่ดาวแบบนี้เลยค่ะ แต่นักเรียนคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลูกศร จะมีไปแท เอ่อ จะมีเพียงหนึ่งลูกศรและก็ไปทางเดียว แสดงว่าไข่ไข่ดาวตรงนี้จะไม่สามารถกลับมาเป็นไข่ดิบแบบนี้ได้อีกนะคะ ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ สารใหม่ที่ได้ในการทอดไข่ก็คือไข่ดาวแบบนี้เลยค่ะนักเรียน ตัวอย่างถัดไปนะคะ การเผาไม้เป็นถ่านค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนดูนะคะ ฝั่งนี้ อ่ะ ไม้ พอคุณครูเผาไม้ การเผาก็คือการต้องที่ การที่เราต้องใช้ความร้อนใช่ไหมคะ คุณครูนำไม้ลงไปในกองฟืน ก็จะกลายเป็นถ่านไม้ค่ะ แต่เอ๊ะ ถ่านไม้ตรงนี้สามารถย้อนกลับไปเป็นไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสารใหม่ที่เราได้ก็คือถ่านไม้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ คือการเผากระดาษค่ะนักเรียน เมื่อเราเผากระดาษนะคะ แน่นอนเลย สิ่งสำคัญก็คือกระดาษและก็ไฟ นักเรียนคะ เมื่อเรานำกระดาษไปเผา จะกลายเป็น ขี้เถ้าค่ะ ซึ่งขี้เถ้าตรงนี้ก็เปรียบเสมือนสารใหม่ที่เกิดขึ้นมานะคะ อ่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นการทำคุกกี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะนำคุกกี้มาเป็นส่วนผสม อ่า หรือว่า อ่ะ คุณครูพูดผิด การทำคุกกี้ แป้งเนี่ยจะเป็นส่วนผสมหลักเลยนะคะ ซึ่งเมื่อคุณครูนำแป้งไปผสมกับส่วนต่างๆ ในการทำคุกกี้ หรือว่าส่วนประกอบในการทำคุกกี้นะคะ แล้วคุณครู ให้ความร้อนกับเขา พอให้ความร้อนกับแป้งคุกกี้เสร็จแล้ว ก็จะกลายเป็นคุกกี้ที่แสนอร่อยเลยค่ะนักเรียน แต่สิ่งสำคัญคือคุกกี้จะไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นแป้งได้ แต่สารใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็คือคุกกี้แสนอร่อยนั่นเองค่ะ พูดแล้วหิวมากเลยค่ะนักเรียน อ่ะ ส่วนถัดไป ส่วนถัดไปนะคะ คุณครูเชื่อว่าเป็น ขนมที่ ขนมที่อะไรอะเป็นขวัญใจเด็กๆเลย คือป๊อปคอร์นนะคะ ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดข้าวโพด เมื่อคุณครูให้ความร้อนกับเมล็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้กลายมาเป็นป๊อปคอร์นที่แสนอร่อยเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ แต่ที่สำคัญเลย ป๊อปคอร์นจะไม่สามารถกลับ ไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเมล็ดข้าวโพดได้เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมาจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นรูปร่างเดิมได้อีกเลยค่ะ นักเรียนคะ นี้เป็นภาพสรุปนะคะ ก็คือวัสดุ เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขนาด กลิ่น และสี จะทำให้สมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือได้สารใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อให้ความร้อนหรือความเย็น วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่สมบัติของวัสดุจะยังเหมือนเดิมค่ะ อย่างเช่น จุดสำคัญจุดแรกนะคะ ในเรื่องนี้ก็คือ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สถานะ สี และกลิ่นได้ แต่ บางชนิดก็จะเปลี่ยนก็จะเกิดเป็นสารใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ โดยที่จะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นสารเดิมได้ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ รบกวนนักเรียนชมคลิปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้ ถ้านักเรียนยังไม่ได้เข้าไปดู รบกวนนักเรียนเหมือนกันนะคะ ให้เข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนสงสัย หรือมีความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนหนูก็สามารถ inbox เข้ามาหาคุณครูได้นะคะไลน์คุณครูน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ แต่อยากให้นักเรียนฟังให้เข้าใจนะคะ นักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ